สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรัก อา อาทิตย์ที่สองนะคะ หรือว่าสัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคมนะ มาเริ่มกันที่ราศีเมษนะคะ อ่า เดี๋ยวนี้ช่องของ เมเม่ชาแนล จะเป็นราย week นะคะ เป็น weekly love นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนให้นะคะ ให้มีดวงความรักบ่อยมากขึ้นเนาะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยค่ะ ไม่ฟิกนะ อ่า เรามาเริ่มเปิดกันเลยนะคะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวเมษค่ะ กองที่สองตัวตนคนรักนะคะ แล้วก็บทสรุปอยู่ตรงกลางค่ะ ท้ายสำรับนะคะ มีไพ่เจ็ดถ้วย อ่า ช่วงสัปดาห์ที่สองนะคะ ก็มีอะไรเข้ามาเยอะนะคะสำหรับชาวเมษอาจจะหมายถึงเรื่องของการงาน หรือว่าอาจจะหมายถึงเรื่องของข่าวดีที่เข้ามา อาจจะมีกิจกรรมเยอะขึ้นสำหรับตัวคุณนะคะ ในช่วงท้ายปีแบบนี้ เป็นไปได้ว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการที่จะต้องเคลียร์งาน หรือว่าโอกาสทางธุรกิจ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจนะคะ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่ยังไม่ได้ตัดสินใจกันแบบชัดเจน อาจจะมี choice มีอะไรกันอยู่แบบนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของการเลือกตัวบุคคลนะแต่จะหมายถึงสถานการณ์บางอย่างที่จะต้องช่วยกันตัดสินใจในความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคุณนะคะ มีไพ่แปดถ้วยนะคะ มี The Temperance ที่ขึ้นมากับหัว มีสิบคทาค่ะ แล้วก็มีไพ่แฮงแมนกับหัว สิบคทากับหัวนะ ไพ่กับหัวจะเยอะนิดนึงนะคะ มาใบแรกก่อนนะคะ มีไพ่แปดถ้วยอย่างที่เมย์บอกค่ะว่า พลังงานเจ็ดถ้วยที่คุณได้เนี่ย มันหมายถึงคนที่มีภาระนะคะ มีเรื่องยุ่งเหยิง มีอะไรที่ต้องเข้ามาพร้อมๆกันที่ต้องจัดการ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจ อาจจะเป็นเรื่องดีๆก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณเนี่ยอาจจะให้เวลากับคนรักได้น้อยลงนะคะ แปดถ้วยมันหมายถึงการที่ว่าอีกคนนึงจะต้องเดินทาง หรือว่าเหมือนกับไม่มีเวลาห่างเหินเลยแบบนี้ก็ได้ค่ะ อ่า ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของการทะเลาะกัน แต่เมย์มองว่าน่าจะเป็นเรื่องแบบภาระมากกว่าเนาะ สิ้นปีปลายปีอย่างนี้นะคะ มีพลังงาน Temperance กับหัวด้วย อันนี้ก็สอดคล้องนะคะ มันก็หมายถึงคนที่กำลังพยายามจะจัดการอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิต แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ก็เป็นไปได้เหมือนกัน คุณอาจจะมี อิชชูบางประการที่ยังตกลงกันไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องแบบใช้เวลานะคะ ในการตัดสินใจหรือว่าการปรับตัวเข้าหากันนะคะ อยู่ในขั้นตอนอยู่นะ มีพลังงานสิบคทากับหัวอย่างไรก็ตาม อะไรที่มันเข้ามาพร้อมๆกันอย่างที่เมย์บอกนะคะ ในช่วงของ เอ่อ สัปดาห์ที่สองตรงนี้คุณจะเคลียร์ได้ค่ะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อ เอ่อ ถึงวีคเอนด์นะคะ ปลายสัปดาห์ที่สองเนี่ยก็จะเคลียร์งานได้หรือว่าเคลียร์ปัญหายุ่งยากใจได้ค่ะ จบภาระนะคะ แล้วก็มีพลังงาน Hangman ขึ้นมากับหัวสนับสนุนด้วยว่า เอ่อ ถึงแม้ว่าจะยุ่งนิดนึง แต่ว่าทุกอย่างจะผ่านฉลุยนะคะ ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องความรักเลย อะไรที่มันอึดอัดหรือรอคอยเนี่ยก็จะได้รับคำตอบหรือว่าได้รับผลสำเร็จนะคะ พลังงานดีมากเนาะ สัปดาห์ที่สอง เดี๋ยวเรามาดูแฟนบ้างค่ะ เอ่อ หกถ้วยกับหัวนะคะ มีสองเหรียญกับหัว มีสองถ้วย แล้วก็มีสองคทา แนวโน้มก็จะคล้ายกันนะคะ เดี๋ยวดูใบแรกก่อน หกถ้วยกับหัว แฟนคุณต้องระวังเรื่องเก่าๆนะคะ ปัญหาเก่าๆ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะ เอ่อ ก็ต้องระวังอย่าขุดคุยนะคะ ถ้าเป็นปัญหารักอ่ะ ก็ต้องแบบอะไรที่ให้อภัยกันแล้วก็ต้องจบไปนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นฝ่ายเขาเองที่ผิดเนี่ย ก็ต้องระวังปัญหาเก่าจะกลับมาเล่นงานได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็เหมือนกันนะคะ อะไรที่คิดว่าแก้ไขปัญหาได้แล้วเนี่ย อาจจะกลับมาทำให้แบบเกิดความยุ่งยากได้อีก สองเหรียญกับหัวไม่ค่อยต่างจาก The Temperance กับหัวนะคะ ช่วงนี้ต้องรักษา balance เกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ให้ดี คือต่างคนต่างงานเยอะก็ต้องแบ่งเวลามาหากัน ตัวเขาเองเนี่ยมีงานล้นมือนะคะ ช่วงนี้ไม่ต่างจากคุณ มีพลังงานสองถ้วยนี่ก็หมายถึงท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะมีเวลามาให้เรา หรือถ้าเกิดว่าคุณสองคนผิดใจกันอยู่ทะเลาะกันเรื่องเก่าๆที่แบบกลับมามีปัญหากันใหม่ก็จะเคลียร์กันได้ภายในสัปดาห์ที่สองเลยค่ะ ความเข้าใจนะคะ แล้วก็การได้ใช้เวลาร่วมกัน พลังงานสองคทาก็หมายถึง อ่า อนาคตที่มันมีกันและกันนะคะ หรือไม่ก็การวางแผนอะไรร่วมกัน ท้ายที่สุดก็จะตกลงกันได้ด้วยดีนะคะ มาดูแนวโน้มนะคะ หรือว่าบทสรุป มีไพ่ราชินีถือดาบกับหัว มีไพ่ Eight of Swords นะคะ มีไพ่ห้าคทา แล้วก็ อ่า คิงถือคทา มาใบแรกนะคะ เป็นไพ่ราชินีถือดาบกับหัว ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ทั้งสองฝ่าย เพราะว่าเราสองคนเนี่ยอาจจะมี ในส่วนของงานหรือว่าภาระอะไรต่างๆที่มันกระตุ้นทำให้หงุดหงิดได้ง่ายด้วยนะคะ ทั้งคุณแล้วก็แฟนคุณ ดังนั้นเรื่องความสัมพันธ์จะต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ ระวังคำพูดด้วยนะ อย่าพูดอะไรแบบว่าที่จะทำให้ฝ่ายหนึ่งเสียใจนะคะ มีพลังงาน Eight of Swords อันนี้หมายถึงการให้โอกาสกันสำหรับคู่ไหนที่ทะเลาะกันถึงขั้นแบบว่าหมางเมินกันไปนะคะ หรือว่าแยกกันอยู่เนี่ยมีโอกาสที่ได้กลับมาปรับความเข้าใจนะคะ หรือถ้าเกิดรอคอยความชัดเจนไพ่ Eight of Swords ก็หมายถึงความชัดเจนได้ค่ะ พลังงานห้าคทานะคะ ตรงนี้ก็เน้นไปที่เรื่องงานค่ะ อย่างที่พี่บอกว่าทั้งคุณแล้วก็แฟนคุณจะงานเยอะค่ะ ช่วงปลายปีวีคที่สองนี้เนาะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมองว่าก็ยังไปต่อนะคะ ถึงแม้ว่าอุปสรรคจะเยอะแต่ก็ยังสู้นะคะ มีพลังงานคิงถือกระทา อันนี้ก็เน้นเรื่องงานเหมือนกัน ไพ่คทามันเยอะนะคะ ในหน้าไพ่ตรงนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่กำลังกลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องของงานที่หนักหรือว่ายากอ่ะ คุณผ่านไปได้แน่นอนนะคะ และคุณจะควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น รวมถึงความสัมพันธ์ด้วย เมื่องานลงตัวเนี่ยจะมีเวลาให้แก่กันและกันมากขึ้น และทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นโดยอัตโนมัติค่ะ รับพลังงานบวกได้เลยนะคะ เข้ามาตั้งแต่วีคที่สองเลยนะ เดี๋ยวเมย์เปิดไพ่ Oracle ต่อเลยนะคะ จะเริ่มจากสำรับแรกนะคะ เป็น Romance Angels นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเคยจะรับชมเมเม่ Channel ครั้งแรกนะคะ จริงๆช่องของเมเม่เนี่ยมีมานานแล้วนะคะ เกือบสามปีแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ น่าจะประมาณนั้นแหละ สามปีนะคะ ขออภัยนิดนึงนะ พอดีไพ่มันปนกันสองสำรับนะคะ พอเข้าปีที่สามนี้เมย์ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ เพื่อให้มันแบบมีอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมนะ เพราะว่าสำหรับใครที่ดูมานานแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกเริ่มเบื่อๆนะคะ แพทเทิร์นเดิมๆเนาะ ก็จะมีอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมานะคะ สมัยก่อนจะมีดวงรายวันด้วย แต่ว่าเมย์เอาออกไปนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นงานที่หนักเกินไป คือทำไม่ทันนะคะไพ่ที่ได้นะคะ มี Wedding นะคะ มี Deception แล้วก็มี True Love เนี่ยค่ะ คุณสองคนมีพลังงานเนื้อคู่ขึ้นมาถึงสองใบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น True Love นะคะ หรือว่า Wedding ก็คือถ้าใครที่เพิ่งเจอกัน เพิ่งเป็นคนคุยเนี่ย สบายใจได้เลยคนนี้เป็นคนที่ใช่นะคะ เป็นคนที่สามารถสานต่อได้ในระยะยาว เขามีความรักแท้ มีความจริงใจ แล้วก็มีพลังงานเนื้อคู่กับคุณ ส่วนคู่ไหนที่อยู่กันมานานแล้ว อันนี้ก็ตอกย้ำว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่เป็นเนื้อคู่นะคะพลังงาน Deception ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆที่เคยทำผิดต่อกันนะคะ อะไรที่เคยปิดบังกันก็อยากให้พูดคุยกัน มีความลับเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตคู่ ถ้ามีอะไรที่เป็นความลับอยู่ให้รีบปรึกษาหารือกันนะคะ ผลจะออกมาดีนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle ต่อนะคะ อีกสำรับหนึ่ง อันนี้เป็น Angel Answer นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะคะ หรือถ้าเกิดใครมีคำถามคาใจก็อาจจะสามารถตอบคุณได้นะคะสำหรับหน้าไพ่ตรงนี้ Choose a new direction, helpful people แล้วก็ Don't stop อ่าถ้ามันมีทางเลือกอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ก็อยากให้คุณเลือกทางนั้นนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะ ก็หมายถึงเรื่องงานได้ด้วยนะคะ ลองวิธีการใหม่ๆในการรับมือกับสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็เรารู้สึกอึดอัดหรือว่าเป็นปัญหาอยู่ จะสามารถแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้นได้นะคะ โดยเฉพาะการปรับทัศนคติที่มีต่อสิ่งนั้นๆนะ Helpful People นะคะ จักรวาลส่งผู้ช่วยมาให้ ใน week ที่สองของเดือนธันวาคมเนี่ยคุณจะมีคนคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงานนะคะ ถ้าใครมีปัญหาความรักก็อาจจะได้ที่ปรึกษาที่ดี หรือคนที่จะมาช่วยให้คุณสองคนได้เคลียร์ใจกันง่ายขึ้น Don't stop ก็คือสิ่งที่กำลังทำอยู่ตอนนี้แล้วก็มีความหวังเนี่ยทำต่อไปได้จะประสบความสำเร็จทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ เดี๋ยวสำหรับต่อมานะคะ จะเป็นไพ่ Love Message นะคะ ตรงนี้เป็นไพ่ใหม่นะที่เพิ่งได้มานะคะ ได้มาแล้วเร็วมาก เป็นไพ่ของอผู้หญิงกับผู้ชายสองคนกอดกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็อาจจะสื่อถึงเนื้อคู่ได้ด้วยนะคะ พลังงานตรงนี้เนาะเดี๋ยวไปอ่านให้ฟังนะคะ When it comes to matter of the heart, there is no right or wrong. Every choice you make expands your understanding of life and love. เมื่อเราพูดถึงความรักอะนะคะ มันขึ้นอยู่กับหัวใจหรือว่าความคิดความรู้สึกของเรา เหตุผลอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะใช้ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ มันไม่มีผิดหรือถูกนะคะ การตัดสินใจไปตามความรู้สึกหรือว่าหัวใจอะดังนั้นเนี่ยทุกการตัดสินใจของเราอะมันจะช่วยทำให้เราได้เข้าใจชีวิตแล้วก็คำว่ารักได้มากขึ้น ก็คือมันต้องลองผิดลองถูกด้วย แล้วก็ทำตามความรู้สึกนะคะ ถ้าเราไปยึดเอาเหตุผลอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ความเหมาะสมอะไรต่างๆ มาใช้ในความสัมพันธ์เนี่ยยังไงก็ไม่ใช่การตัดสินใจที่ดี เพราะว่าสุดท้ายเราก็จะมานั่งเสียใจทีหลังว่า หรือเราควรจะทำตามหัวใจในตอนนั้น มันอาจจะดีกว่านี้อะไรแบบนี้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจตามหัวใจเราไปแล้วเนี่ย เมื่อมันแบบเกิดผิดพลาดเนี่ย เราก็ยอมรับมันได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความหมายไพ่ใบนี้เนาะ วันนี้ขอบคุณนะชาวเมษแล้วก็ชาวส่องทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคำทำนายแบบนี้แล้วอยากดูดวงส่วนตัวกันก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะชัยโย underscore stone นะคะ ที่ขึ้นในข้างล่างตรงนี้คิวไม่ยาวนะคะพ้นช่วงต้นเดือนไปแล้วเนาะแล้วก็สำหรับท่านไหนที่สนใจที่จะสวมใส่หินมงคลนะคะ ที่ช่วยส่งเสริมนะคะ ทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องการงานเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆ หรือว่าความโชคดีเนี่ยก็สามารถติดต่อที่ไลน์เดียวกันนี้ได้เลยค่ะ ก็ราคาพิเศษแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องเมเม่ตรงนี้นะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง สาม ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากันค่ะ